บทเพลงสรรเสริญบทที่31ข้อ4ถึง15โอพระยะโฮวาแต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ข้าพเจ้าทูลว่า
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์
อาเมนบทเพลงสรรเสริญบทที่31ข้อที่14ถึง15โอพระยะโฮวาแต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ข้าพเจ้าทูลพระองค์ว่า
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เอเมน
บทเพลงสรรเสริญบทที่ 31 ข้อ 14 ถึง 15 โอ้พระยะโฮวา แต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าทูลว่า
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อาเมน
เพลงสรรเสริญบทที่31ข้อ14ข้อ15โอพระยะโฮวา แต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ข้าพเจ้าทูลว่า
พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าของข้าพเจ้าใน วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เอเมน
บทเพลงสรรเสริญบทที่ 31 ข้อ 14 ถึง 15 โอพระยะโฮวา แต่ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าทูลว่า
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า วันเวลาของข้าพเจ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เอเมน
พวกเรามานุษย์พระเจ้าทุกคนดำเนินชีวิตให้พระเจ้าสำแดงออกทางตัวเรา ใกล้ชิดท่านใกล้ชิดคนวิญญาณหลอนรักผู้คนเข้า ถึงท่านเข้าถึงคนและที่ท่าน
ว่าเรามานุษย์พระเจ้าทุกคนดำเนินชีวิตให้พระเจ้าสำแดงออกทางตัวเรา ใกล้ชิดท่านใกล้ชิดคนวิญญาณหลอนรักผู้คนเข้าถึงท่านเข้าถึงคนลาสีท่าน
อาเมน
หากใกล้ชิดพระองค์หากใกล้ชิดพระองค์หากใกล้ชิดพระองค์ในใจของเรามีความสุขในใจของเรามีความสุขในใจชิดหากใกล้ชิดพระองค์หากใกล้ชิดพระองค์ในใจของเรามีความสุขในใจของเรามีความสุขในใจชิดพระองค์ในใจชิดพระองค์ในใจของเรามีความสุขในใจของเรามีความสุข อาเมน เดี๋ยว อาเมนอาเมน
อาเมน